24 ชั่วโมงในเกม King Legacy วันนี้ปลุกพลังของผลย่างเกียร์4ถือกำเนิดไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจัง งั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate 11 เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าเลยและการทำการเดินทางไปเกาะต่อไปของผมกันเลยดีกว่าเกาะต่อไปของผมนั่นก็คือเกาะชาบอนดี้และหลังจากที่ผมใช้เวลานั่งเรือมาสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยและเกาะชาบอนดี้แต่เดี๋ยวก่อนโอ้โหทำไมเกาะชาบอนดี้เนี่ยมันสวยได้ใจจริงๆ สวยโคตรเลย และตอนนี้ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยและเกาะชาบอนดีและผมก็ไม่รอช้าเลยและการทำการ save จุดเกิดไว้ก่อนแต่เดี๋ยวก่อนขอทำการอัพค่าพลังหน่อยแล้วกันอัพไปเลยอัพดาบรัวๆและผมก็ไม่รอช้าเลยและกันทำการเดินทางไปฟาร์มแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อผมจะได้เจอกับเจ้าพวกทหารเรือที่มันมีฮาคิแล้วก็มีดาบอีกต่างหากงั้นผมก็ไม่รอช้าเลยทำการใช้ดาบยูลุงผมเข้าไปต่อสู้กับเจ้าพวกทหารเรือพวกนี้มาเลยเจ้าพวกทหารเรือแต่ก็ดูเหมือนผมก็สามารถชนะเจ้าพวกทหารเรือพวกนี้ได้แบบชิวๆไปเลยเป็นยังไงล่ะไม่มีทางชนะดาบยูรุผมได้หรอกนะและหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงผมก็ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ดูเหมือนเจ้าพวกทหารเรือพวกนี้มันก็ไม่สามารถทนความแรงของดาบยูรุผมได้เลยสักนิดเป็นยังไงล่ะนี่แหละพลังของดาบโยรุและผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งผมก็ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกจนตอนนี้ผมก็เลเวล 1020 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะฟาร์มโคตรชิวเลยดาบโยรุระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่เพลินและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เหมือนเขาจะมาพร้อมกับผลโมจิเขาได้ทำการจับผมและเขาก็ทำการตำผมแบบรัวๆโอ้โหเดี๋ยวนะมาบัดเดียวผมก็จะตายอยู่แล้วอันนี้มันมาเป็นชุดเลยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยมันจะโหดเกินไปไหมเนี่ยและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเกิดความแค้นกับชายแปลกหน้าคนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเข้าไปตุยตูดเขาหน่อยแล้วกันแล้วก็ใช้ skill ของดาบยูลุงผมเข้าไปฟันกับชายแปลกหน้าคนนี้แต่อยู่ดีๆชายแปลกหน้าคนนี้เขาดันหลุด skill ของดาบยูรุผมไปได้เฉยและเขาก็ได้ทำการจับผมและเขาก็ได้ทำการตำผมอีกเหมือนเดิมโอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันคนนะเฮ้ยไม่ใช่ส้มตำจะตำอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแต่ดูเหมือนพลังของชายแปลกหน้าคนเนี้ยมันจะไม่ธรรมดาว่ะทุกคนพลังเขาแข็งแกร่งกว่าอาดัมได้ไงเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนชายแปลกหน้าคนนี้เขาจะไม่ธรรมดาเลยก็ว่าได้เพราะว่าค่าหัวเขาโคตรเยอะแต่ผมก็รู้สึกโมโหเขาอยู่นิดนึงผมก็ไม่รอช้าทำการเปลี่ยนไปเล่นสายผลนั่นแหละกันและก็ทำการลองเอาผลสันเข้าไปต่อสู้กับเขาอีกครั้งและผมก็โดนเขาตามอีกเหมือนเดิมโอ้โหเดี๋ยวนะอาดัมมันน่าจะเป็นแค่ความคิดโง่ๆนะเฮ้ยผมไม่น่าจะสู้เขาได้อยู่แล้วแหละนะและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าแต่ก็ดูเหมือนชายแปลกหน้าคนเนี้ยเขาก็อยากมีปัญหากับผมไม่เลิกเดี๋ยวนะทุกคนหน้าตาของอาดัมเนี่ยมันล่อตีนขนาดนั้นเลยเป็นอะไรมากไหมเนี่ยมันจะเกินปุยมุย ตัดมาตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปไม่นานจนตอนนี้ผมก็เลเวล 1040 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการอัพค่าพลังน้อย อัพไปเลย อัพผลปีศาจรัวๆและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเรียกคลื่นสึนามิมาเท่ๆหน่อยแล้วกันผลสันนะมันสามารถเรียกคลื่นสึนามิได้ แต่มันนะไม่สามารถเรียกให้เธอกลับมารักผมได้นี่สิเฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิมระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าคนนี้อีกครั้งแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าไม่ชายแปลกหน้าคนนี้ตอนนี้เลือดเหลือโคตรน้อยเลยและผมก็ไม่รอจะทำการเปิด PVP และก็ทำการเข้าไปสั่งสอนกับชายแปลกหน้าคนนี้และในที่สุดผมก็สามารถชนะชายแปลกหน้าคนนี้ได้สักทีเฮ้ยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยฆ่าผมไปหลายรอบมากเลยชายแปลกหน้าคนนี้และทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับเรือโจรสลัดที่กำลังทำการมุ่งหน้ามาทางนี้ผมก็เดาได้เลยนะทุกคนว่ายังไงมันก็ต้องเป็นชายแปลกหน้าคนนั้นที่จะมาแก้แค้นผมแน่นอนเฮ้ยอาดัมเอ้ยเตรียมตัวรับตีนอีกแล้วแต่ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการไปเสิร์ฟให้เข้าถึงที่เลยศักดิ์ศรีของอาดัมมันค้ำคอมาเลยชายแปลกหน้าคิดจะมาจัดการอาดัมงั้นหรือแต่มันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมก็เริ่มการใช้เวลาต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ไปสักพักนึงและผมก็โดนชายแปลกหน้าคนนี้ตำอีกเหมือนเดิมโอ้โหตำทั้งวันทั้งคืนเลยปะเนี่ยถ้าโมจิทำไมมันโหดจังวะผลโมจิเนี่ยและผมก็ทำการตัดสินใจเดินทางกลับมาฟาร์มดีกว่าไม่งั้นผมไม่ได้ฟาร์มแน่นอนเลยทุกคนสู้กันไปสู้กันมาอยู่เนี่ยขอเวลากลับมาฟาร์มดีกว่าตัดมาตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงจนตอนนี้ผมก็เลเวล 1070 เป็นที่เรียบร้อยและเหลือแค่30 เวลเท่านั้นผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเห็นเขาบอกว่าในเกม King Legacy เนี่ยผลยางนะทุกคนมันสามารถทำเกียร์4ได้ด้วย และผมก็ได้คิดอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนว่าผมจะกินผลยางดีหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆแหละผมก็ลองทำการกินผลยางไปเลยแล้วกันผมอยากจะลองใช้เกียร์4ดูบ้างลาก่อนนะผลซันแต่ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนเวลาผลยางที่มันไม่มีเกียร์4นี่โอ้โหมันโคตรกากเลยทุกคนแต่ว่ามันยังไม่พอนะทุกคนผลยางอ่ะมันสามารถมีเกียร์2ได้ด้วยไหนลองดูดิโอ้โห ควันออกเต็มตัวเลยว่ะทุกคนเฮ้ยเหมือนกับในการ์ตูนเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองใช้ดูดิโอ้โหต่อยโคตรเร็วเลยทุกคนเฮ้ยเกียร์2มันก็ยังดีขนาดนี้และเกียร์4นี่มันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวไปลองดูกันเลยตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกันทำการเดินทางไปทำเกียร์4กันเลยดีกว่าเห็นเขาบอกว่าผมจะต้องทำการเข้าไปคุยกับแม่สาวน้อยคนนึงนะครับผมและผมก็ได้เจอกับแม่สาวน้อยคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแต่ดูเหมือนแม่สาวน้อยคนนี้จะให้ผมไปตามหาชายแปลกหน้าคนนึงที่เขาโดนคำสาปเป็นนกนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะในเกมนี้มันมีแม่มดด้วยเหรอวะโดนคำสาปว่างั้น อะไรกันครับเนี่ยและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกันทำการเดินทางตามหาชายแปลกหน้าคนนั้นที่เขาโดนคำสาปให้กลายเป็นนกเห็นเขาบอกว่าเราจะต้องทำการเดินทางมาที่เกาะท้องฟ้าและผมก็ได้ใช้เวลาเดินทางมาสักพักหนึ่งและตอนนี้ก็ถึงเกาะท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ทุกคนคือผมขึ้นเกาะท้องฟ้าได้แบบโคตรยากเลยและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมดันตกเกาะท้องฟ้าตายโอ้โหเดี๋ยวนะตายโคตรโง่เลยทุกคนรู้ถึงไหนอายถึงนั่นโอ้โหโง่เกินในตอนนี้ผมก็รู้สึกโมโหนิดๆที่ผมไม่สามารถขึ้นเกาะบนท้องฟ้าได้และผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกันทำการเสกเรือของมีฮอกมาเพื่อความรวดเร็วทันใจ และทันใดนั้นมันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น อยู่ดีๆเรือมันก็ดันวิ่งไปเองซะงั้นอ้าวเดี๋ยวนะรออาดัมด้วยอาดัมยังไม่ได้ขึ้นเรือเลยเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนอ้าวเดี๋ยวนะทุกคนในเกมนี้มันมีผีด้วยเหรอวะทุกคนโอ้โหพูดมาแล้วมันก็น่ากลัวตอนนี้ก็ได้ใช้เวลาขึ้นเกาะท้องฟ้าไปโคตรนานและในตอนนี้ก็สามารถขึ้นบนเกาะท้องฟ้าได้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวนะควรที่จะซื้อบันไดมาได้แล้วปะเนี่ยเกาะท้องฟ้าขึ้นยากเกินและผมก็ได้ใช้เวลาตามหาคนที่โดนคำสาปให้กลายเป็นนกและก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่มัน Angry Bird ไม่ใช่เหรอวะมาผิดเรื่องปะเนี่ยนี่มันเรื่องวันพีชนะแต่ดูเหมือนชายแปลกหน้าคนนี้ที่โดนคำสาปให้กลายเป็นนกโอ้ยายคนสวยนั่นยังมีชีวิตอยู่เลยขอบคุณที่บอกข้าอ้าวช่างมึงดิตอนนี้ผมก็ทำการเดินทางมาที่เกาะทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ได้เจอกับหลุมลับเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าผมก็ไม่รอช้าทำการเข้าไปคุยกับชายแปลกหน้าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหผมต้องได้จ่ายตังราคาที่1 ล้านมันจะแพงไปไหนวะเนี่ยเอารวยเลยปะเนี่ยโอ้โหผมก็ได้คิดอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนอ่ะจ่ายก็จ่ายเพื่อเกียร์4ของเราและในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและพลังเกียร์4เดี๋ยวมาดูเลยว่ามันจะเท่แค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนโอ้โห ออร่าสีแดงทุกคนเฮ้ยโคตรเท่อะทุกคน skill Z และก็ skill X โอ้โห และก็ skill C โอ้โหอัดรัวๆเฮ้ยแรงจังวะ skill C อะโอ้โหเท่เกินและมันยังไม่พอเกียร์4ของผลยางนะทุกคนมันสามารถบินได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะนึกว่าไอรอนแมนโอ้โหหล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ยและหลังจากที่ผมทำเกียร์4เสร็จผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลยและผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงจนตอนนี้ผมก็เลเวล 1102 เป็นที่เรียบร้อยผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วและในตอนนี้ก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้เป็นที่เรียบร้อยแต่เดียวก่อนและผมก็ได้เจอกับแม่สาวน้อยคนหนึ่งที่ใช้วิชา2ดาบโอ้โหวิชา2ดาบงั้นหรือมาเจอเกียร์4ของอาดัมน้อยและอาดัมก็ไม่รอช้าเลยในการทำการแปลงร่างเป็นเกียร์4และก็ปิดฉากด้วย skill X และก็สามารถชนะแม่สาวน้อยคนนี้ได้แบบชิวๆเป็นยังไงล่ะนี่แหละพลังของเกียร์4และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยในการทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลยและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกจนตอนนี้ผมก็เลเวล 1150 เป็นที่เรียบร้อยและผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแต่เดียวก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนหน้าตาแบบนี้หมวกแบบนี้หูแบบนี้นั่นก็คือคูมะใช่ไหมทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมคูมะมันหน้าตาหล่อจังวะเนี่ยโอ้โหก็หล่อเกินแล้วผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเข้าไปต่อสู้กับคูมะมาเลยเจอพลังเกียร์สี่น้อยและผมก็สามารถชนะคูมะได้แบบชิวๆเหมือนเดิมเป็นยังไงล่ะนี่แหละพลังของเกียร์สี่และก็ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเร่งมือฟาร์มกับบอสคูมะด่วนเลยมาเลยคูมะและผมก็ทำการสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกจนตอนนี้ผมก็เลเวล 1201 เป็นที่เรียบร้อยและเหลืออีกแค่49เวลเท่านั้นผมก็จะสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคนหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล 250 เป็นที่เรียบร้อยและผมก็สามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคน และทันใดนั้นผมก็ได้ทำการเกิดความอวดดี อยากจะลองทำการใช้เกียร์4เนี่ยทำการลงดันด้วยตัวคนเดียวดูบ้าง มาดูกันเลยว่าผมจะสามารถชนะลงดันได้หรือเปล่า และตอนนี้ผมก็ถึงลงดันเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันเลยทุกคน ว่าผมจะสามารถชนะถึงด่านที่ 30 ได้หรือเปล่า และผมก็ได้ใช้เวลาสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีก แต่ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน ว่าผมใช้เวลาลงดันนานมาก กว่าจะลงดันเสร็จนะทุกคนโอ้โห เล่นซะผมเกือบตายหลายรอบเหมือนกัน ในที่สุดตอนนี้ผมก็ถึงด่านที่ 30 เป็นที่เรียบร้อย ปัญหามันอยู่ตรงนี้ทุกคน คือด่านที่ 30 เนี่ยมันโคตรจะยากเลยทุกคน โอ้โห ดูดิ ยากเกิน และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาลงดันไปเต็มๆนะครับผม 40 กว่านาทีเลยก็ว่าได้ โอ้โห โคตรนานนะทุกคน และในตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการปิดฉากบอสไปเลย และในที่สุดผมก็สามารถชนะลงดันได้สักที โอ้โห กว่าจะชนะได้ใช้เวลาไปโคตรนาน แต่ก่อนที่จบคลิปนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปซื้อฮาคิสังเกตก่อน ในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและฮาคิสังเกต โอ้โห เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ